สวัสดีค่ะทุกท่านเช้าวันนี้คุณหมอก็ได้โทรมานะคะ แจ้งผลเลือดของไข่ดาว ก็ไข่ดาวผลเลือดเป็นปกติแล้วนะคะค่ะ แล้วก็แม่ก็มารับไข่ดาวกลับบ้านค่ะค่ะ แม่กราบขอบพระคุณนะคะ ในทุกๆความเมตตานะคะ แล้วก็ทุกๆความช่วยเหลือที่ช่วยเหลือไข่ดาวให้ได้แอดมิดและก็รักษาจนหายกลับมาบ้านนะคะ ดูนะคะเขาก็เดินแข็งแรงนะคะ แต่ว่าคุณหมอก็ยังต้องให้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็ยาเสริมภูมินะคะ ให้กับไข่ดาวนะคะ กลับมากินต่อเนื่องอีกเป็นเวลา 5 วันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะพาไข่ดาวไปเทสอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ แม่ก็จับแยกกรงให้อยู่ค่ะ ค่ะ ส่วนพี่ๆน้องๆเขาก็อยู่กันข้างนอกนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่ก็ ดีใจมากเลยนะคะ ที่น้องได้กลับมาบ้านค่ะ โอ้โหดูนะคะสำรวจปีนป่ายใหญ่เลยนะคะค่ะ ก็ชีวิตน้อยๆได้รอดชีวิตมาอีกหนึ่งชีวิตนะคะ แม่ก็กราบขอบพระคุณ ในความเมตตานะคะ ของทุกๆความช่วยเหลือเลยค่ะค่ะ ไข่ดาวหนูขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะลูกนะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะลูกที่ทำให้หนูน่ะได้รอดชีวิตนะลูกนะ ค่ะ แม่ก็ขอให้ผลบุญในครั้งนี้นะคะ จงส่งให้ทุกๆท่าน มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะกราบขอบพระคุณจากหัวใจของแม่เลยค่ะ ที่ทำให้น้องได้กลับบ้านค่ะ ค่ะ แล้วมีอะไรคืบหน้าแม่จะอัปเดต ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ ดูนะคะน้องดีใจค่ะ ได้เจอพี่ๆน้องๆค่ะ